ฮะแม่อยู่ไหนดี
เราอะได้ได้อันนี้อันนี้ก็ได้พี่
ได้เอา ต้องบังไหมดูให้หน่อยจ้า
ขอกดแป๊บหนึ่งนิดเดียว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 โอเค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 
บังแม่ไหมจ๊ะ
ได้
เขาบอกบังอยู่ไหม
แม่แม่ทำไมตรงนี้นะโอเค
อ่ะ โอเคนะทุกคน โอเคอ่ะ
ห้าสี่สามสอง
เดี๋ยววันนี้
ชวนคุณแม่มาเป็น
ควงควงแม่ออกมาเขาเรียกว่ามาแชร์
ครับผม
สิ่งเรื่องราวดี
ครับผมวันนี้มาแชร์เรื่องราวดีๆครับแล้วก็มาเอ่อเปิดบริการใหม่ของทาง ซีคอม ด้วยนะครับก็คือ Smart Security Care ครับคือปกติแล้วเนี่ย ซีคอม ก็จะเน้นเรื่องระบบรักษาความปลอดภัยนะฮะทั้งเอ่อบ้านอาคารแล้วก็ธุรกิจด้วยนะครับผมซึ่งเขาเป็นอันดับหนึ่งของญี่ปุ่นอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าตอนนี้เปิดบริการใหม่ครับมาเอ่อใส่ใจนะครับแล้วก็ดูแลเรื่องของสุขภาพนะฮะโดยเฉพาะผู้
ค่ะ
ผู้สูงวัยวัยรุ่น
สูงอายุ นะครับผมมากขึ้นนะฮะก็คือเป็น
วัยรุ่น
Smart Security Care ครับสำหรับดูแลผู้สูงอายุภายในบ้านครับผม
ๆเห็นบอกว่ามันครอบคลุมครบวงจรเลย
ครบวงจร
ครบวงจรเลยใช่ครับนอกจากความปลอดภัยแล้วก็ดูแลสุขภาพให้แม่ด้วยใช่ไหมเช่น
ทุกอย่าง
เช่น
เวลาลืมกินยา
อืม
เตือน
คือคือซีคอมเขาจะมีกล่องยาและในนั้นจะมีเซ็นเซอร์ตัวเล็กๆถ้าเราลืมกินอ่ะ
ค่ะ
มันก็จะเตือนใช่
เขาจะเตือนเรา
ใช่แล้วก็มีปุ่มต่างๆที่แบบ
ก็ ปุ่มคนแก่อะปุ่มจริงๆคือปุ่มฉุกเฉินที่ไว้ให้สำหรับเช่นเราลื่นล้มหรือเรารู้สึกอาการจะไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบ
หน้ามืด
ไปกดปุ๊บมันจะไปที่ศูนย์ซีคอมเขาจะโทรกลับมาทันทีเลย
อืม ใช่ เขาก็ส่งคนมาช่วยได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็ดีแล้วก็ตอบโจทย์ครับกับกับเอ่อยุคสมัยนี้ด้วยเนาะก็เป็นสังคมผู้สูงอายุอะนะครับ
ว่าเหมือน ใช่ อืม ทำให้เราอุ่นใจ
ใช่ใช่ใช่
แล้วทำให้เหมือนลูกไม่ต้องดูแลเราเยอะแล้วเราไม่ต้องเป็นภาระให้เขาละเขาก็ฝากเราไว้กับซีคอมเลย
อ่า
เขาก็เที่ยวตามสบายแล้วก็อยากดูแม่ก็
เหมือนแม่น้อยใจ
ก็เช็คเอาเช็ค
ก็
อยู่บนเวทีไม่เห็นจะ
เช็คเช็คเอาอย่างเดียว
ใช่
พูดเก่งอย่างนี้เลย
ก็คุณแย่งพูด
อ่า
เอ อเอาไปขายของคนเดียว
เออ
พอมันตอบโจทย์นี้มันเข้ากับยุคสมัยในปัจจุบันไหมพี่บอย
ใช่ใช่เพราะว่ายุคสมัยเนี้ยคนก็ทำงานแบบ นอกบ้านกันมากขึ้นนะใช่ไหมต้องออกไปทำงานแล้วต้องเดินเดินทงเดินทางอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
บางทีแล้วเราก็เป็นห่วงคนที่อยู่ที่บ้านแหละแต่ว่าบางทีเขาก็ติดภารกงภารกิจอะไรใช่ไหมฮะก็สามารถที่จะดูแลผู้สูงอายุภายในบ้านอะผ่านหน้าจอได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็คือไม่ใช่ว่าดูแค่ผ่านหน้าจอนะกลับมาบ้านก็ต้องดูแลด้วย
ก็ต้องดูแล
อ่
อ่ะอย่า
ด้วย
า
ง
ใช่ไหม
จ้ะแม่ยกตัวอย่างหน่อยค่ะ
อย่างธรรมดา เช่นนึกว่าจะมาดูแม่นอนย่างแม่
อ่า
อะไรอยู่ปกติดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ต้องเดินลงบันไดมา
ค่ะ อ๋อ
ไม่ต้องนะค่ะ
เช็คได้เลย
เออเลย
ดูผ่านกล้อง
ค่ะ
แล้วก็ แม่ ทำทำไมยังไม่นอน
อ่า
แค่นั้น
ใช่เล่นโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยนั่งกด
ค่ะ
แค่เช็คอยู่
ไถดู
เออ
เช็ค
TikTok
คือ
ไงเช็คอยู่
ได้
เอาจริงๆแล้วคือจะดูว่า อ่ะแม่แม่อยู่สบายดีหรือเปล่าแม่นอนหรือยังอะไรเงี้ยคือ
อืมค่ะ
คือจากความเป็นห่วงนั่นแหละ
ค่ะ คุณแม่คะมันใช้ยุ่งยากไหมคะในฐานะผู้ใช้งานจริงแบบ
เอาจริงๆแม่ไม่ได้เป็นคนใช้เลยบอยใช้
เขาเขาพี่
หมาย
ใช่
บอยใช้แม่ก็
ถึงว่า
พวกลูกๆเป็น
ทำตัวผ่านเทคโนโลยี
ใช่
คนใช้
ไป
แม่ก็คือใช้เอ่ออย่างเช่นกล่องยา
ใช่
อ่าอันนี้ก็คือ
ใช่ไหมครับหรือว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเกิดเหตุอะไรใช้ปุ่มแต่ว่า
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
ใช่
ไอ้เรื่องของการมอนิเตอร์อ่ะการดูผ่านแอปพลิเคชันอ่ะจะเป็นลูกๆที่คอยดูหรือว่าถ้าแม่ลืมกินยาอ่ะมันส่งไปที่เครื่องแม่ส่งไปที่เครื่องผมด้วยผมก็บอกโทรบอกแม่อย่าลืมกินอะไรอย่างงี้อย่าลืม
ที่เรา อืม ค่ะ
อ่า
กินยา
เอ้ย
เอออ่ะให้ฝากหน่อยนะสำหรับใครที่แบบเอออยากได้ความสะดวกสบายและความปลอดภัยด้วย
ฝากหน่อยค่ะ
ครับผมใครที่อยากเอ่อเอ่อรู้เรื่องนะครับของบริการของเอ่อ ซีคอมนะฮะ Smart Security
นี่
Smart Security Care มากขึ้นนะครับผมก็สามารถที่จะทักเข้ามานะฮะในเอ่อ call center นะฮะหรือว่าสื่อโซเชียลของ ซีคอม ได้นะครับมาสอบถามก่อนได้นะฮะว่ามันใช้บริการเป็นยังไงบ้างอะไรยังไงบ้างแต่ถ้าเกิดว่าสำหรับผมแล้วเนี่ยผมคิดว่าตอบโจทย์มากๆนะครับโดยเฉพาะคนที่บ้านที่แบบมีผู้ใหญ่ในบ้านซึ่งก็แทบจะทุกบ้านนะครับมีผู้ใหญ่ในบ้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สามารถที่จะดูแลผู้ใหญ่ เหมือนกับมีคนที่คอยช่วยเราอีกคนหนึ่งในการดูแลคนที่เรารักครับผม
โอเค
อ่ะอย่างช่วงนี้ค่ะลูกๆในบ้านขยันเปย์คุณแม่
อ่ะ เออคุณแม่คะเขาแข่งกันเปย์เห็นเขา
มากค่ะ เออเขาแข่งกันเปย์คุณแม่
อ๋อเหรอ
ล่าสุด
คุณแม่รู้สึกได้ไหมคะ
อะไรอะอะไร
คุณหน่องเอยคุณบอย
อุ้ยปีละครั้งค่ะ
เออ
เอย
ปีละครั้ง
เรื่องอะไรเรื่องอะไรเรื่องอะไรฮะ
ขยันเปย์
แต่เอีย
ขยัน
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
เปย์ไงแบบ
อวดอวด
เออ
เออ
เช่นเช่นเช่น
แต่เอียไง
เช่นเปย์แตะเอีย
อ้าวล่าสุดคุณเปย์ไป
แต่
ต่างๆ
เท่าไหร่
อ๋อขิงกันเนาะ
อืม
ขิงกันเอง
ขิงกันแม่เป็นไงตอนนั้นแบบว่าสองหนุ่มเขาแบบ ขยันกันเปย์มา
จำไม่ได้แล้วปีนี้ให้เท่าไหร่
เออ
ทำไมคุณแม่
ให้
แต่
ซูม
ประมาณ
คือคือมันมันมัน
เอาจริงเอาจริงๆของหน่องพัดอ่ะก็ประมาณซองหนึ่งอย่างนั้นนะนะแต่คนเนี้ยมากกว่าถ้าใส่ซองอะใส่ไม่เข้าแต่
อ่าซองหนึ่ง
เออ
ว่า
เห็นบอกเขาให้แม่ไประบุเอง
เป็นเป็นใบ
เป็น
ถูกไหม
เดียวแต่มีมูลค่า
เป็นทิปทิปทิป เป็นตะเอียทิป
เป็นเงินไม่จะบอกว่าเป็นเงินทิปหมายถึงว่าเพราะว่าของผมอ่ะใช่คือผมอาจจะใช้เขียนซองเอา
จำไม่ได้หรอต้องไม่ได้
เพราะว่าเอาจริงๆเลยเพราะว่าเงินอยู่ที่แม่
อ่า
อื ม
ก็คือให้คุณแม่ไประบุเอง
ใช่ก็คือ
ระบุตัวเลขเองเหรอ
ก็ไม่ไม่ใช่ไม่ผมผมก็เขียนไปว่าเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเท่าไหร่ปีนี้ก็
อ่า
ล้านหนึ่งมั้งเท่าไหร่
โอ๊ยไม่ต้องพูด
เก้าแสน
เออ
ไม่ต้องพูดพี่บอย
แสดงว่าเรื่องจริง
แล้วเขารู้ว่าเงินเยอะ
เออ
แสดงว่าเรื่องจริงใช่ไหมหนึ่ง
แต่ไม่รู้จำไม่ได้อะ อยู่ใน ไอ จี ผมจำไม่ได้ครับ
อื
อ่า
ก็ให้
ม
ความจริงแล้วก็คือให้
คือหลายๆปีผ่านมาเนี่ยคือหลายแล้วอะ
ให้เท่าไหร่ก็ได้
อ่า
อืม
เราก็ไม่เคยเบิกได้แต่เก็บซอง
เออ คนพี่นี่เปย์หนักสุดใช่ไหมคะคุณแม่
ฮะ
คนพี่เฮียนี่เปย์หนักสุดเลยใช่ไหมคะอืมเขามีแผนอะไรหรือเปล่าว่าคุณแม่ถึงแบบว่าเปย์
ใช่ใช่ ใช่
เออเออเออ
หนักสุดอย่างเงี้ย
<laughs>
แบบจะเอาใจอะไรไว้ก่อนหรือเปล่าแม่เผื่อจะขออะไรได้ของง่าย
เออ
ไม่มี
ๆเออ เอาทำไมชิงตอบก่อน เออ
มันรู้สึกได้ไหมครับว่าเปย์เขาเปย์เยอะสุดครับคุณแม่
เออใช่
อืม
แต่ว่าเราก็ ไม่ไม่ไม่ได้ต้องไปใช้ ถึงตรงนั้นเราก็เลยไม่ไม่ไม่ได้รบกวน
อ่า
แต่หน่องหน่องกับฮาร์ตอะก็ประมาณนึง
อืมอืมอืม
เขาเขาให้ปุ๊บเราได้ใช้จริงนะ
เออ
เราควรรักใคร
เออ
เออเราควรรักใคร
คนละใคร
ให้ปุ๊บที่แท้จริงเราคนรักใคร
พี่บอย ยังไงเอ่ยเราคนรักใครคนละ
เออเราคนละใคร
แต่แต่คนนี้คือให้แล้วต้อง
เออ
แต่อันนั้นของของนอพัทต้องรอเทศกาลไงแต่ของผมนี่
เราเก็บ อืม
เออ
ก็คือที่เขาเขาเอาเงินไปใช้เมื่อไหร่ไม่รู้เลย
อยู่ตลอด
โอ้ยบอย
จะอยู่ดีๆเอาเขาเอาเงินผมไป
บอย คือ
ยังไงคะคุณแม่อ่ะ
ชอบเอาเงินผมไปเทรดทองฮะ
เปิดแกะ
อ่ะ
เปิดเก๊ะแม่ตลอด
ยังไงคะ
อ๋
เช็ค
เปิด
อ
เหรอ
เก๊ะแม่ตลอดอืมเป็นคนเดียวที่เปิดเก๊ะแม่
เออ เออ
อ่า
เปิดเกมไม่ได้
พี่บอยเปิดทำอะไรเปิดเช็ค
เช็คแล้วเงินแม่ด้วยนะ
เปิด
หรือเปิด
ไม่ใช่เงิน
เก๊ก็
เอา
เขานะ
บอกว่า
เออ
ขอขอ
ลิ้นชักลิ้นชัก
อ่
เอาเงินไปใช้หน่อ
เออ
า
ย
อืม
สามพันเอง
เออ
เออ
สี่พันแต่ถ้าตรงนั้นน่ะมีเกินสามพันคุณก็
ไม่เพราะว่า คือ
ก็เอา
หยิบ
เออ เขาเป็นคนมีรหัสหรือมีกุญแจเหรอครับ
ความลับของเก
ไม่ไม่มี เอ ที เอ็ม ไงไม่ไป
อ๋อ
เออ
แบงก์ไง
เออ
ไม่มีเงินสด
ก็เลยมีแบงค์ส่วนตัวเป็นเก๊ะแม่
เอ ที เอ็ม อยู่ที่บ้าน
อ๋อ
หายบ่อยไหมคะคุณแม่
อ่าไม่ขอทุกครั้ง
อ่
ไม่ไม่หายต้องบอก
ขอ
า
ต้อง
ขอ
ต้องบอก
บอก
ขอ
บอกว่าหยิบไปเท่านี้นะเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอ
เขาจะงงว่ามันเงินมันหายไปไหนหรือเปล่าอะไร
อ่
อืม
เดี๋ยวเซ็กคอมทำงานเนาะ
า
ใช่เดี๋ยวซีคอมทำงาน
แล้วเก๊ะมันเปิดบ่อยแค่ไหนคะแม่คะช่วงหลังๆนี่บ่อยไหมคะ
ไม่ อ่าก็ทุกอาทิตย์
ไม่จริงเกิน
ทุกอาทิตย์
ทุกอาทิตย์คุณทำผมคุณแต่งหน้า
ไป
เออ
คุณไม่มีเงินสด
เออ
แม่
อืม
ไม่ถือว่า
บอยไม่มีเงินสด
แม่แล้วของเล่นล่ะเขาไปเปย์ของเล่นให้ตัวเองเยอะไหม
ทะเลาะมาทะเลาะกันมาก ฮะ
พี่บอยทำอะไรอ่ะ
พี่บอย
เป็นตู้เป็นตู้อ่ะแม่
เขาชอบซื้อของอะไรของเล่น
บอกบอกบอกเลยนะ
ฮะ
เอาเลย
บอกเลยนะบอกเลย
เหมือนแม่มีอะไรอยากจะพูดกับเฮียเยอะมาก
เก็บไว้เก็บไว้คุยกันสองคนดีกว่า
เออ
วันนี้เป็นโอกาสของคุณแม่แล้วค่ะ
จริงวันนี้แม่ได้พูดแล้วแม่ได้
ใช่ค่ะคุณแม่จริง
เออ
ระบายแล้ว
ทุกคนจะได้ช่วยเป็นหูเป็นตาให้คุณแม่
เออ พอไปอยู่ต่างประเทศอ่ะแล้วก็ถ่ายรูปตุ๊กตาลง
อ่า
story ใช่ป่ะถ่าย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 สติ
ใช่ค่ะ
พิมพ์ไป
อ๋อแม่แม่พิมพ์ไป
ใช่เขาชอบพิมพ์
สั้นๆ
ส่งไป
มา
อ๋อสองคำ
สติ
สติ คือบอกว่าอย่าซื้ออะไรอย่างเงี้ย
เอ
แล้วเป็นไงคะเราเป็น
เออ
อ
ไงคะพี่บอย
ห้ามได้ไหมคะ
ค่ะ
ห้ามได้ไหมคะ
โอ้ห้าห้ามได้แต่ว่ากล่องกล่องส่งมาตลอด
อ่าทยอยหรือเปล่าเฮียแบบให้ทยอยส่งอย่ามาทีเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
พี่บอยดูกลัวจริง
แล้วอันนั้นต้องใช้เงินต้องเบิกเงินคุณแม่ไหมคะส่วนตุ๊กตาใดๆของเขา
เออ
อ๋อไม่ตุ๊กตา
บอกว่าแม่ขอเงินขอเงินคือขอเงินของบอย
อ่
อ่า
คือก็เงินเขาแหละ
า
อ่า
ก็เราจะสั่นให้
อืม แต่แค่ไม่ได้บอกว่าจะเอาไปซื้ออะไร
ทำอะไร
บอกบอกว่าจะไปซื้อนั่นแหละ
บอก
แต่แม่ก็ยอมใจอ่อนให้เขา
อนุมัติ
ก็เงินบอย
ก็เหมือนบอก
เออ
อ่า
แต่ว่าตอนให้ไม่ได้ตอนให้ไม่ได้พูดว่าก็เงินบอยนะ
มันมี อ่า
อ่ะ
เป็นสรรพนามอื่น
อ๋อ
มันมีมูลค่าคุณแม่เดี๋ยววันหนึ่งมันจะขึ้นราคา
แต่พูดออกมาไม่ได้
เออเขาต้อง
ใช่
ใช่ไหมใช่ไหมพี่
ใช้
ใช่ถูกต้องที่พูด
บอย
นี่นี่นี่
ดีนะเนี่ย
เออ
เวลาไลฟ์ขายของเก่านะขายของมือสองอ่ะ
อืม
เราก็เป็นห่วงเนอะนึกว่าจะช่วยแพ็คช่วยใส่ซองอะไรเงี้ยแม่ไปนอน
อืม
อ๋อหวังดี
แม่ไปนอนเถอะ
ค่ะ
แม่จะมานั่งดูอะไร
เออ
อ๋อ
บอกไม่ใช่ขายขาดทุนแบบ
กลัวรู้
ยับเยินไงไม่อยากให้แม่รู้
กลัวรู้ความลับอย่างนี้เหรอแม่
กลัวรู้ราคาจริง
ใช่ใช่ ใช่
พี่บอยพี่บอยดู
พี่บอย
ไม่ได้แล้ว
นิ่งเลยนะ
พี่บอยดูดูไม่อยากให้แม่
ไม่ได้แล้ว เริ่มรู้
คือรู้สึกเหมือนเป็นห่วงแม่ว่าเดี๋ยวแม่นอนดึกไป
ออกงานเลย
อ
ด้วยอะไร
เออ
เออ
เอ่
า
เดี๋ยวเขาหน้างานหน้าขอสัมภาษณ์
อแต่
ไม่เอาแหละ
แยกนะ
โอ้เละกว่านี้นะบอย
เละ
ดาราคนนี้กำความลับเยอะเกินไป
ตัวเลขนี่ออกมาหมดนะ
แล้วแม่ดุไหมคะเวลาแบบว่าเขาแบบไล่ให้ไปนอนอย่างเงี้ยรู้ว่าทีหลังอย่างเงี้ย
ไม่ดุแต่ว่านิ่ง
ไม่ รู้ทัน
ถ้าเกิดว่าเราบอกว่าให้ไปนอนปุ๊บเนี่ยเขาจะนิ่งก่อน แล้วก็ถ้าพูดอีกเขาจะนิ่ง ถ้าพูดรอบอีกรอบหนึ่งอ่ะก็จะนิ่งก็เราจะรู้แล้วว่าไม่พูดแล้วถ้าเกิดว่าพูดรอบต่อไปอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวโดนแล้ว <laughs> อะไรอย่างเงี้ยบอกว่าฉันจะไม่นอนฉันจะอยู่นี่
แล้วแม่เคยไปดูในไลฟ์ไหมแบบเขาไล่ไปนอนอย่างเงี้ยไปแอบดูในไลฟ์เขา
ไม่ค่อยอ่ะโอ้บอยไลฟ์ถึงตีสองตีสาม
เราก็พักผ่อนก่อนเลย
ร้อนเงินเอาไปแปรธาตุ เปิดปุ๊บละเปิดร้านปุ๊บเจ๊งปั๊บ ร้านไลฟ์ของ ก็เนี่ยถามตีแม่ก็ บอกว่าเออชื่อร้านเปิดปุ๊บเจ๊งปั๊บ
หมายถึงว่า
ขายมือสองอ่ะ
คือถูกมาก
ค่ะ
คือเขาขายถูกมากใช่ไหมแม่
ถูกไม่ถูกไม่รู้แต่ขาดทุนอ่ะ
เงินแลกแจกแถมไปเยอะอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อย่างอย่างช่วงนี้ไม่ว่าเขาจะทำงานอะไรหรือว่าเป็นพ่อค้าอะไรเงินทุกอย่างก็จะให้คุณแม่เป็นคนดูแล
ให้คุณแม่จัดสรรให้
เหมือนเหมือนแม่ทำแม่ทำบัญชีให้ไง
อ๋อ
อ่ามันก็เลยมันก็เลยเราเป็นคนจัดสรรดูแล
เห็นไหมจะมีใครจะมีลูกคนไหนเอาเงินไปฝากไว้ที่แม่
เออ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรอเมียมาก็ไปต้องไปฝากเมีย
โอ้
ว้ายแม่ส่งเขาเอง
อะไรแม่
โอ้ยพอแม่
เลย
เขาเอง
ชงเข้ามางี้
กำลังจะถามว่า
อ้าเหรอ
ฝากค่า
เออ
อ้าวไม่น่าเลยบอย
สินสอดไว้บ้างหรือยังคะคุณแม
เออนี่ก็เลยจะถามเลย่เนี่ยแม่ชงเขา
แบ่งไว้เป็นสัดส่วน
ส่วน
เองเลย
หรือเปล่าว่า
เลยเออ
ว้าย
แม่จัดการไงแบบ
จัดค่าสินสอดอะไร
เงินใน
เออ
อย่างงี
นั้นมันมี
แม่แอบ้แอบเก็บไว้เป็นสัดส่วนไว้
เออ
เงินในนั้นมันแบ่งสรร
สำหรับตรงนี้อะไรอย่าง
หรือ
ปันส่วนไปค่า
เงี้ย
เปล่า
สินสอดไหมคะคุณแม่
ไม่อะแล้วแต่
เออ
แล้วแต่เลยจะเป็นป่าแค่ไหนก็เอาเหอะ
ไม่ได้ไม่ได้แบ่ง
อืม
เขาแม่เขาก็จะแบบเก็บเงินไว้แต่ว่าบางทีก็จะแบบปรึกษากันเอาไป ซื้อที่บ้างเอาไปลงทุนบ้างอะไรอย่างงี้ใช่ครับ
ไปต่อยอด อืมแต่
ใช่ครับ
ที่คือที่ไม่สร้างเรือนหอหรือเปล่า
เออ
อันนี้บ่นทุกวันบอกเมื่อไหร่จะสร้างบ้าน
อ่ะพูดเองเลย
อ่ะ
เออ
นะ
ผมก็ยังไม่ได้คิดแต่ว่านี่เขาก็จะบอกว่าเมื่อไหร่จะสร้างบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ไม่พูดได้ไงว่าไม่คิดอ่ะ
อืม
หมายถึงว่ายังไม่ได้คิดเรื่องนั้นว่าแบบเอ๊ะจะสร้างเมื่อไหร่อะไรยังไง
บ้านหลังหนึ่งสร้างสองปีนะบอย
เออเนาะ
เออ
มันต้องใช้เวลาเนาะ
แต่เราก็อยากให้เขามีเรือนหอเลยใช่ไหมคะแม่คะ
ก็ไม่ไม่ใช่เรือนหอหรอกแบบโตแล้วก็นึกว่าแยกย้าย
อืม
อืม
แยกย้ายคือ
จะไปมีเมียเมื่อไหร่ก็ไป
แยกย้ายคือหมายถึงว่า
แม่แม่อยากให้
อ่ะอยากให้มีหรือยังคะ
แม่ดูอยากให้ไป ค่ะ
แยกย้ายคือเดินข้ามไป
เออ
ห้าเก้าฝั่งตรงข้ามบ้าน
ไม่อยากไม่อยากให้เมียเพราะอยากหรือยังคะตอนนี้ลูกสะใภ้
เออเห็น
ต้องถามยังยังอ่ะ
ช่วงนี้แม่บ่นบ่อย
อืม
ฮะ
ช่วงนี้แม่บ่นบ่อย
แม่บ่นบ่อย
อืม
ไปบ่นที่ไหน
อยากหมายถึงว่า
เออ
เนี่ยแม่พูดหลายรอบเลย
บางทีในคลิปใน story อะไรอย่างเงี้ยแม่ก็จะแบบอวยพรว่าแบบว่า
อ๋อเหรอ
อันนั้นนองอันนั้น
นั่นนอง
ที
นอง
นั่น
เออ
น้อง
เอออันนั้น
ด้วยสลับ
นั่น
นอง
กันไง
นองแล้วมันก็กระทบมานี่ไง
อ่า
อ่า
จริงๆอยากบอกนี่แหละแต่เอาเอา
ชิ่งมา
เอาเอาหน่องไปเทสหรือ
ไปให้หน่อง
เออ
เปล่า
อยากบอกพี่ใหญ่นั่นแหละแต่ว่า
เอ้ยผมไม่ได้ดู
อยากหรือยังคะแม่คะตอนนี้
อุ้ยคนดูเป็นสามล้านเลยนะ
โอ้โห
สามล้านวิวเลยนะ
ค่ะ
อ่ะตอนนี้
อ่ะจริง
คนอยากให้ฉันมีลูกสะใภ้
เออ
ๆเออ
อ่าค่ะ
อยากไหมคะ
อยากอยากได้
อยาก
ของของ
สะใภ้ใหญ่
ไหมคะคุณ
คุณแม่ตอน
ก่อน
แม่
นี้ในความรู้สึกของแม่ตอนนี้เพราะทุกคนเชียร์แบบกดดันมาก
ไม่พูดแล้ว ไม่พูดแล้ว
ทำใจ ทำใจรอ
หรือพูดบ่อยจนแบบไม่รู้จะพูดไงแล้ว
ไม่ไม่ค่อยพูดเลยถามบอยดิ
ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยพูดใช่
แต่ว่าเรียกให้สร้างบ้านพอเรียกปุ๊บบอยเมื่อไหร่จะ ทำบ้านเนี่ยนี่แม่แก่แล้วนะ
อืม
เดี๋ยวจะได้ช่วยดู
เออ
ช่วยดูให้ เดี๋ยวแก่วันนี้ดูไม่ไหวนะ
ค่ะ
เดินหนีเลย
แสดงว่าเรามีวิธีในการพูดต่างๆโดยไม่ต้องพูดตรงๆกับเขาหรือเปล่าครับพูดแบบอ้อมๆอย่าง
ก็ตรง
ก็พูดตรงๆเลย
นี้เหรอ
ก็พูดตรงๆเรื่องบ้านค่ะ
ใช่อยากให้สร้างบ้าน
เพราะว่าเพราะว่ามีที่อยู่ติดกันกับที่บ้านไง
อืม
ก็ถ้าจะสร้างก็
อ๋อค่ะ
ก็คืออยากให้ทำให้เป็นหลักแบบเป็น
ก็ง่ายๆใช่ใช่แล้วก็ไปดูแลไม่ได้ลำบาก
อืม
มันจะมีแววใจอ่อนหรือเปล่าคุณแม่พูดอย่างนี้ครับคุณบอย
ยังไงดีคะเฮีย
ใช่เฮีย
นี่คุยแต่เรื่องนี้
เออ
อ๋อเรื่องความจริงเรื่อง
เบื่อกันบ้างไหม มันก็ยังอยู่ที่เดิมเนาะ
แต่อันนี้เข้าเป็นเรื่องบ้านยังได้อยู่ไงแม่แบบ
สามสิบกว่าปีก็อยู่ที่เดิม
เรื่องนั้นเรื่องนั้นก็เป็น
สามสิบกว่าปีก็ยังอยู่ที่เดิม
เพื่อจะ
เรื่องที่แบบ
ช่วยให้เขาใจอ่อนเร็วขึ้น
<laughs> ไม่หรอกไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเรื่องนั้นมันก็เป็นเรื่องแบบก็ค่อยๆไปครับหมายถึงว่าค่อยๆเป็นค่อยไป
มันช้ามากแล้วนะ
ผมก็
รัวเนี่ยคุณแม่เนี่ย
ช้าคือ
แม่ชงเอง
ช้าเป็น
เนี่ย
ช้า
เลยอ่ะ
แม่
คืออายุผม
ช้าเป็น
เออ
ช้าเป็นสล็อตไปแล้วนะ
ช้าคืออายุผม
อืม อ่ะไม่แม่อยากให้สร้างปีนี้เลยไหมคะเรือนหออุ้ยไม่ใช่เรือนหอ
เอายังอ่ะ
บ้านบ้าน
บ้านน่ะเหรอ
บ้านบ้าน
บ้าน
เอายังอ่ะ
โอ้โห ก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
เอาอย่างนี้คือจะสร้างหรือจะขอ
บ้านเนี่ยจริงๆ
เออใช่
สองปีนะ สร้างจนเบื่อ
อืม
อืม
ใจจริงอยากให้ลงเสาเอกพรุ่งนี้เลยเนาะ
เออหัวเราะ
พี่บอยมันติดอะไรอะคะ
ทำไมเราถึงยังไม่พร้อมพี่บอย
เออพี่บอย
ทำไมยังไม่สร้าง
หรืออยากเก็บเงิน
ไม่ได้ติดอะไรก็โอ้เราแค่ทุกวันนี้ทำงานก็แค่ชีวิตส่วนตัวก็ยัง
โอ้ ใครทำใครเป็นคนดู
โอ้โห
ไม่ใช่หมายถึงว่า
แม่ แม่แม่จัด
จะมาสร้าง
จะ
จัดดอกเลย
หมายถึงว่าจะมาเริ่มพอพอจะมาเริ่มทำอะไรเงี้ยมันก็ต้องใช้เวลาแหละอืมยังยัง
เออ ไอ้บ้านไอ้บ้านที่แม่สร้างเองอะนะ แม่สร้างไม่เคยมาดูมัน
อืม
คือเราอยู่ปากซอย แต่สร้างจริงๆอยู่ในซอยประมาณเข้าไปกิโลหนึ่งอะ
อืม
เราก็เป็นคนดูตั้งแต่ต้นจน
จนเสร็จ
เออเบื่อเหนื่อยหลายสิ่งอย่างมันรายละเอียดเยอะเนาะ จนถึงแบบไม่ไหวแล้วบอย หน่องพัดไปเลยเลือกกระเบื้องไปดูบ้านก่อนแล้วก็ไปดูกระเบื้องพอเข้าไปถึงปุ๊บเขาบิ้วกันเสร็จแล้ว
อืม
แม่ทำไมบ้านเป็นอย่างนี้อะทำไมอย่างนั้นทำไมอย่างทำไมมีนะคือมันเป็นแบบ
อ่า
เราคนแก่เราก็มองแบบพวกบัว
อ่านะ
พวกบัวมีบัวแล้วมันสวยไงแต่
อ่า
ค่ะแม่
รุ่นเขาอะมันเป็น modern ไปแล้วไง
อยากได้เป็น modern เต็มเต็ม
เขาก็ภาพเขาก็คิดว่าเป็นอย่างนั้น บอกไม่ต้องพูด
เพราะว่าอะไร
เรียกให้มาดูไม่ดู เออ
อ่าแล้วหลังใหม่ก็คือ
เออ
แล้วกลัวๆเราตรงนั้น ไม่ให้เราเข้า
กลัวหลังใหม่จะตามใจแม่อีก
เราใจไม่แล้วไม่แล้ว modern modern
เออ
modern modern
เดี๋ยวพี่บอยอยู่ในช่วงการศึกษา reference ต่างๆก่อนฮะเพื่อเก็บรายละเอียด
เออ
ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
ไม่มี
ก็คือยังไม่พร้อมทำ
หรือจริงๆเรา
ใช่คือตอนนี้ทำ
เราติดแม่
ทำแฟนมีตก็ยุ่งมากเลยตอนนี้อะไรเงี้ยครับใช่
เดี๋ยวก็จบ เมษา
เอาจบปุ๊บ
แม่เนี่ยแม่
จบปุ๊บเดี๋ยวไปทำสตู
แม่
หรอ
ต่ออีก
เหรอ
หลาย
อ่ะ
คือเอาจริงๆอะแม่
อย่าง
เหมือนแม่อยากจะให้เอา
แม่จะเอาบ้าน
อ่า
เหมือนแม่อยากจะให้สร้างปี
แม่จะเอาบ้าน
อย่าพูด
นี้เลย
ดี
ต่อเดี๋ยวมันไม่จบสักทีเดี๋ยวตอนเนี้ย
เหรอ เอาปีนี้เลยไหมครับแม่อยากให้เขาปีนี้เลยไหม
ก็อย่าแถอย่าแถ
แม่แฟนมีจบแล้วมีอะไรอีก
อย่าแถ
เออ
อะไร
หรือว่างแล้ว
อะไรฮะ
แฟนมีตเขาจบแล้วแม่
แฟนมีตจบอ่ะ
เออ
อยากให้เขาทำอะไรต่อสร้าง
อ่า
หรือ
บ้านเลยไหม
ใช่
หรือจริงๆเขาว่างแล้ว
อ๋อเดี๋ยวมีคนอื่นมาต่อ
อ๋อมี
หมายถึงว่า
ศิลปิน
อีก
แฟนมีต
คนอื่นมาต่อ
อ้าวก็ไม่ได้สร้างบ้านสิแม่
มีคนเดินมาต่อก็เลยไม่ได้สร้างบ้านไงแม่
แม่ไม่ได้เป็นคนจัดการเรื่องแฟนมีตแม่
อืม
อ๋อ
ดูบ้านได้แม่มีเวลา
อ๋อ
<laughs>
อ๋อเดี๋ยวแม่ช่วยดู
ก็คือแม่ว่าง
แม่ดูออกมาเป็นแบบเดิม
แต่สัญญาแต่สัญญาว่าจะ
เออ
ไม่แล้ว
modern
modern
เออ
เออ
ไม่ได้
บ้านหลังนี้คือคุณแม่จะเป็นคนดูแลทุกอย่างเหรอครับยังไง
เอาจริงๆถ้าถ้าสร้างก็ต้องเขาต้องเป็นบ้านเขาแล้วแหละตอนนั้นที่แม่ทำบ้านแม่ไง
อ๋อ
เออตอนนี้บ้านเขาก็ต้องเป็นชอบยังไงก็ทำ
สาจังนิน
ทำให้
อยาก
รับเรื่องเลยนะคะ
ทำให้
อยากอยากได้แนวไหนครับคุณบอยค่ะ
ยังไม่ได้คิดเลย
เออหรือว่าต้องถามคุณเฟย์ก่อน
สาจังนิน
<laughs> ยังไม่ได้คิดเรื่องนี้เลยเอาจริง
อ่ะให้เป็นเป็นไปตาม
คิดได้แล้ว
<laughs> เนี่ยหนูจะจบให้แล้วนะคะแม่
แม่
ๆเออใช่
จริง
ยังไม่ต่อไม่ได้จบสักที
ได้แล้ว ว่า
เอาเป็นว่าเป็นเป็นไปตาม step step
เป็นไปตาม step
ครับ
เนาะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
ใช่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 
อ่า
โอ้
นะ
จบเมษาเนาะแม่เนาะ
จบยัง
คุณแม่มีความในใจอะไรอยากจะ
โอเค
เอออยากจะพูดไหม
พูด
นี่นี่
ทิ้ง
เพราะ
ไม่จบนี่
แม่
อยู่
ไม่จบ
ทิ้งท้ายหน่อยแม่ทิ้งท้าย
บ้านไม่ได้พูด
แม่ทิ้งท้ายหน่อย
หน่อย
อยู่บ้านไม่ได้พูดกันจริงๆ
เออ
อ่าอ่า
ก็เลยเอาตรงนี้กดดัน
เจอแต่หมายถึงว่าไม่ได้ไม่ได้
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่หมายถึงว่าไม่พูดเรื่อง
ไม่ได้
เรื่อง
ไม่พูดที่เรื่องเขาไม่รู้ยังไม่พร้อมหรือใดๆ
ค่ะคุณแม่
ก็ไม่อยากกดดันไง
ไม่อยากกดดันอ๋อแม่ไม่ได้
ก็เลยพูดวันนี้แทน
เออ
ไม่
กดดัน
โหตรงนี้
ได้กดดัน
ไม่อยากกดดันแม่เลยพูดตรงนี้ต่อหน้าไม่
หนักเลยตรงนี้หนักเลย
อันนี้อันนี้ แม่ว่าไม่ได้กดดันแต่บอยบอกว่าเขากดดันหนักเลย
หนักเลยอันนี้
อ่า
อ่ะพี่บอยขออนุญาตถามเรื่องงานบอลครับ
จ้ะ ครับ
หลายๆคนก็แบบเห็นคลิปที่เราพูดอะครับที่ที่บนกับแฟนคลับว่าแบบปีหน้าจะยังมีเราไหม
มันจะเป็นปีสุดท้ายอยู่
ไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยว
ไม่อยู่ไม่อยู่
อ๋อทำไมฮะ
กับเหมือน
นิดเดียวค่ะ
เราไม่ได้มีสัญญากับช่องสามแล้วอย่างเงี้ยครับปีหน้าจะเป็นบอยเกตอยู่ไหมอย่างเงี้ย
ปีหน้าจะได้มาอยู่ไหม
อ๋อ
ครับ
ฮะไม่ถึงผมพูดว่าอะไรนะครับ
พูดพูดพูดแต่
อ๋อชวนชวนคุย
ปีหน้าจะเจอ
ว่าจะ
กับแฟนคลับ
เออปีหน้ายังจะได้เจอจะได้มาร่วมงานแฟนๆจะได้มาเห็นอีกไหม
ถ้าไม่ได้มาขึ้นสแตนก็ไปแฟนมีต
เออเออ
ได้แบบเออมาปะท้าจ้ากับคุณเกตคุณเกตอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ไม่ผมน่าจะแค่พูดทำนองก็แบบก็แบบขอบคุณที่มาอะไรอย่างเงี้ยสมมุติถ้าปีหน้าแบบว่า ทางช่องชวนผมมาอีกก็ได้เจอกันอีกอะไรแค่นั้นเองใช่
อ่า
อ่า
ก็คือ
ก็ไม่ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรแบบถือว่าไม่ได้มีแบบเรื่องคิวเรื่องอะไรอย่างงี้ก็คือรอดู
ใช่โอ้ยต้องปีหนึ่งเนี่ย
เออ
ใช่ครับอีกต้องปีหนึ่งก็คืออย่างที่ผมเคยบอกบอกไปว่าโอเคตอนนี้ผมอาจจะออกมาเป็นอิสระและนักแสดงอิสระแต่ว่าถ้าเกิดว่าทางช่องสามเนี่ยแบบอยากให้ผมเรียกผมไปช่วยอะไรก็ตามอะไรเงี้ยผมก็ยินดีเสมอใช่ครับก็เหมือนงานบอลนะเนี่ยคือเอ่อทางช่องแบบว่าอยากชวนผมมาเป็นกัปตันอะไรเงี้ยผมก็ยินดีเสมอ
อืม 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 หลายคนบอกมันขาดไม่ได้มีเกตต้องมีบอย
อ๋อ
มันเป็นแบบคู่หูคู่ฟ้า
ก็อาจจะเป็นเพราะเราสนิทกันเนาะมาเป็นคู่กันอะไรเงี้ย
อืม จริงๆเราไม่กล้าบอกรักเขาตรงๆหรอกค่ะต้องบอกผ่านไอจีพี่เกต
อ๋อ มีก็มีความจริงก็มีพูดกันบ้างครับผมก็ตามภาษาผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย
เป็นพี่เมา
แต่อาจจะ hardcore หน่อย
ฮะ
hardcore หน่อยหรือเปล่า
ไม่ไม่ ไม่ก็พูดกันปกติแหละ
อืม
อืม
มันบอกรักกันยังไงครับเวลาบอกรักกันต่อหน้าครับคุณกับคุณเกสที่มองภาพไม่ออกเลย
อุ้ยทำให้ให้สักแมตช์หนึ่ง
เออ แม่จะมีเลยนะแม่
ลงไปแล้วไง
แม่อยากเห็นใช่ไหม
พี่เขาก็เลยถามว่าแบบทำไม
อ่า
ไม่ไม่ได้ต่อหน้าไง
อ่
อืม
อ๋อ
า
ก็จัดให้สักแมตช์หนึ่ง
แม่ก็เป็น shippy อยู่นะเนี่ย
บอกรักต่อหน้า
เออบอกบอกบอกรักเขา
แม่ shipper อยู่นะแม่ก็แบบดันอยู่
ได้เลิศ
บอกบอกรัก
นะดันสุดเหมือนกัน
เลิศเออ
บอกรักคุณเกตต่อ
นะ
บอกรักคุณเกส
หน้า
ได้
หรือบอกว่าคุณเกสผ่านสื่อไหมครับ
เออ นะ
<laughs> ทำไม่ได้
โอเคนะ
อ่ะ โอเค
โอเคค่ะ
โอเคขอบคุณคร
เดี๋ยวขอเก็บ
ับ
ค่ะ
insert ก่อนนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
insert ค่ะ